อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิวเนาะ ก็จะสิ้นเดือนเมษาละค่ะ ช่วงนี้ฝนตกก็คลายร้อนกันได้ดีมากๆเลย วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ด้านหน้านี้เลย อยากจะบอกว่าถือว่าเป็นรูปหล่อพุทธศิลป์ เป็นงานพุทธศิลป์ที่สวยอีกหนึ่งงานสวยมากๆ แพคเกจจิ้งนะคะ กล่องก็สวยดีค่ะ แล้วก็ไม่ได้สวยแค่กล่องนะ เพราะว่าวัตถุมงคลนะคะ หรือว่าเหรียญเนาะ รูปหล่อนะคะ ก็สวยมากๆจริงๆ น้องปาก็เหลือเพียงแค่นิดเดียวนะคะ จะส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีรายการที่สาม แล้วก็เป็นรายการลุ้นเนาะ ด้านหน้านี้นะคะ เป็นรูปหล่อค่ะ รวยหนุนดวงนะคะ รูปหล่อเซียนแปะโรงสีนะคะ รวยหนุนดวงนะคะแล้วก็เป็นพุทธศิลป์เนาะ ด้านหลังเป็นพระยาครุฑด้วย นี่ น้องปาแกะลุ้นออกมานะคะ ด้านหน้านี้ที่น้องปาแกะนะคะ สวยงามมากๆ แกะลุ้นออกมานะคะ ได้ลำดับที่ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า คืออะไร เดี๋ยวน้องปาดูแบบหนึ่ง สี่สิบเก้า นะคะ แต่ว่าสวยมาก แล้วก็สวยทุกเนื้อ รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ รุ่นนี้เขามีทั้งรายการหลักและลุ้นรายการลุ้นนะ ซึ่งน้องปาเนี่ยเหลือแต่รายการลุ้นนะคะ อ่ะ เหลือรายการหลักด้วยใช่ไหม มีรายการลุ้นนะคะ รายการหลักก็คือเหลือแค่รายการที่สาม ได้ลำดับที่ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า คือเนื้อซาตินค่ะ องค์ไทเทเนียมนะคะ แล้วก็ อ่า มังกรเงิน ใช่ไหม ลำดับที่ สี่สิบเก้า นะคะ นี่ เดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อน แกะสติก สติกเกอร์ออกนะคะ สติกเกอร์ลำดับรายการออกนะคะ ก็จะได้เห็นความสวยงามของด้านหลังนะคะ องค์พ่อพญาครุฑสวยมากๆจริงๆ มีเลขมีโค้ดชัดเจน นี่ รวยหนุนดวงนะคะ เซียนแปะโรงสีนะคะ ถือว่าเป็นงานหล่อพุทธศิลป์ที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญผู้สร้างก็ ทำงานมาหลากหลายรุ่นแล้วนะคะ หลากหลายเกจิคณาจารย์ ก็สร้างออกมาได้ไม่ผิดหวังจริงๆ สวยตรงปกไม่จกตาเลย สวยมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่สวยจริง นี่องค์พ่อพญาครุฑนะคะ สวยมากๆเลยด้านหลัง รวยหนุนดวงนะคะ นี่ ด้านหน้าก็เป็นองค์ อาแปะเนาะ อ่า แปะโรงสีนะคะ นี่และลำดับที่ สี่สิบเก้า สวยมากๆเลยเนื้อซาตินองค์ไทเทเนียมนะคะ อืม ใช่หรือเปล่าอะ <laughs> แต่เป็นเนื้อรมซาตินนะ แล้วก็องค์ไทเทเนียมนะคะ มังกรเงิน จากที่น้องปาดูในใบ ใบจองนะ ใบ ใบลุ้น ใบลุ้น น้องปาไม่แน่ใจว่า เอ่อ เขาเปลี่ยนลำดับหรือใบลุ้นใหม่หรือเปล่า แต่ออกมาแล้วสวยจริงๆ อ่ะ ดูรายละเอียดและความชัดเจน ความคมชัดงานหล่อนะ เป็นหล่อประกบสองชิ้นนะคะ สวยจริง นี่ ด้านหลังนะคะ สวยมากๆ น้องปลาเหลือเพียงแค่เล็กน้อยเอง ไม่ได้เหลือเยอะเลยค่ะ น้องปลาจะส่งให้ลูกค้าหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เหลือเพียงเท่านี้ก็คือเหลือแค่ห้าลุ้น น้องปลาลองแกะออกมาก็ลุ้นลุ้นหนึ่งละ อ่ะ เหลือที่ยังไม่ได้แกะอีกสี่ลุ้นนะคะ แล้วก็มีรายการที่สามค่ะ อย่างที่บอกว่ารุ่นนี้เขาไม่ได้มีรายการลุ้นอย่างเดียว เขามีรายการหลักด้วย รายการหลักก็คือ เอ่อ พวก เนื้อเงินหรืออะไรประมาณเนี้ยที่ว่าไม่ต้องมานั่งลุ้นน่ะ เออ เราสามารถบูชาได้เลย จิ้มได้เลยตามที่ผู้สร้างเขาจัดสร้างหรือทางวัดจัดสร้าง นี่ ไม่ต้องมานั่งลุ้นกันนะคะ แต่สวยจริง แล้วก็แหมเข้าใจได้รมซาตินซะด้วยนะ คนชอบรมซาติน แกะลุ้นออกมาก็ได้รมซาตินนะคะ ก็เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ใต้คลิปเนาะ คอมเมนต์แรกจะปักหมุดเอาไว้ให้นะ ก็เลื่อนลงไปดูนะคะ ช่องทางการติดต่อและราคา นี่เลยอ่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ